คือพวกเรา open mind
อืม
อืมเต็มที่เลย open door อ่ะพี่ใครทาง
อย่าหยุดนะฮะอย่าหยุดนะฮะ เราต้องทรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
อย่าหยุด
ต้องทรงคุณค่าของเราให้ได้นะ เพราะว่าเราเป็นคนที่คอมเมนต์ด่าอะไรอย่างเงี้ย
อย่าหยุด
หรือว่า
เฮ้ยบัว
แอนตี้ระบบอะไรอย่างเงี้ยต้องทำให้ตลอดนะ
บัวอาจารย์บอก อาจารย์บอกว่าอย่าหยุดนะอย่าหยุด
วัววัวน้อมรับค่ะวัวน้อมรับ
<laughs> น่ารักจริงๆนะอาจารย์สองคนของเราบัวก็น่ารัก
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเมาท์มอยเพื่อนสาวนิดนึงนะคะคุณเอยอยากถือสาดิฉันนะคะ
อืม
ได้ได้
ในคืนวันเสาร์พอดีว่าช่วงนี้กลิ่นความรักแบบ พวยฟุ้งมากดิฉันก็รู้สึกว่าอื้อหือกลิ่นมาถึงดิฉันก็เลยนึกถึงเหตุการณ์เมื่อปีที่แล้วได้นะคะในช่วงที่เพื่อนสาวของดิฉันกับแฟนเขาเนี่ยต้องไปออกอีเวนต์ออกงานที่กรุงเทพบ่อยๆในช่วงแรกนะคะ
อืม
ทีนี้มีอยู่คืนนึงอะค่ะ
อืม
ก็มีการ ชวนกันนะคะ service พิเศษ ก็ก็มีคนบริการนะคะพาเพื่อนสาวดิฉันกับแฟนเขาเนี่ย ไปนวด
เอาเดี๋ยวเขามาฟังเขาเป็นลมนะเธอ
และ อันนี้เรื่องจริงค่ะคือแบบว่าเห็นช่วงนี้เขารักกันมากเลยแล้วดิฉันก็แบบว่า
มนทำเขียวฉัน
ก็รู้สึกหัวใจพองฟูด้วยเห็นคนรักกันนะนี่ไม่ได้ตาร้อนไม่ได้อิจฉาเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยคือดิฉันรู้ไงลึกๆเนี่ยว่าไอ้ความรักที่เขาพยายามแสดงออกมาก็ไม่ได้มีความรักกันจริงอะไรกันขนาดนั้นหรอกที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้ก็พอจะทราบว่าเพราะอะไร ทีนี้ก็ ต่างคนก็ต่างแยกกันไปแล้วดิฉันก็ตกใจ พอแว่วๆมาบอกว่าเนี่ยฉันพาเพื่อนเธอนะเพื่อนสาวเธออะไปนวดแล้วก็นางอะก็เลือกแบบกล้ามแน่นเลย หนุ่มน้อยปากแดงดิฉันก็ตกใจอ้าวแล้วแล้วทำไม ไอ้นั่นอะผัวเขาอะทำไม ปล่อยให้อย่างนี้ได้ล่ะ ก็แฟนก็เพื่อนเธอ ให้ ตัวผัวเนี่ยก็แยกไปนวดอีกที่หนึ่งเป็นของผู้ชาย แล้วเพื่อนสาว ก็เลือกหนุ่มอยู่ตรงนี้ก็เลยตกใจอ้าวก็ไหนรักกันไม่แยกกันแล้วทำไมไปนวดอย่างนั้นล่ะ
อาจารย์
แล้วตอนนี้ดิฉันก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเพื่อนสาวดิฉันยังนึกถึงหนุ่ม กล้ามมัดแน่นๆคนนั้นอยู่หรือเปล่าที่บางกอกอะนะคะ
อาจารย์อาจารย์ทำไมซิกเหงื่อไหลตกตกที่นั้น
อันนี้
พนักงานเข้า
คือช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะ ติดตามผลงานเพื่อนสาวของดิฉันเนี่ยตลอดเวลานะคะว่าทำอะไรไปไหนอะไร
อืม แฟนพันธุ์แท้
อะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเป็นห่วงเขาด้วยทีนี้ก็เพิ่งมานึกขึ้นได้ว่าอ๋อเขาเขาเป็นแบบนี้กันนะคะแล้วทีนี้ก็ อ๋อไม่ใช่บาร์โฮสค่ะมาตูม เอ่อแต่นวดนะคะนวดนวดนวด
สปาสปา
แปลสปาค่ะทีนี้ก็เลยกลับมาคิดได้ต่างๆนานานะคะถึงเพื่อนสาวดิฉันเพราะว่ารู้สึกเป็นห่วงเขาช่วงนี้นะคะ ก็ก็เข้าใจว่าก็ไม่ได้ความรัก ในสามีภรรยามันก็ไม่ได้แนบแน่นอะไรสักขนาดนั้นนะคะเพราะว่า ตามเรื่องเก่าๆแล้วก็สิ่งที่ทำมาต่อกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็พอเข้าใจว่าอยู่ด้วยกัน อยู่เพราะอะไรนะคะแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อนสาว ต้องได้เลือกแน่นอนและดิฉันค่อนข้างมั่นใจมากเลยว่าเพื่อนสาวจะเลือกอะไร
ก็ดีนะสิคะถ้าเพื่อนสาวเลือกเออแล้วเมื่อวานเมื่อวาน สมมุติว่าเพื่อน <laughs> ถ้าเพื่อนสาวเลือกเลือกตัวเอง แล้ว เพื่อนชายเพื่อนผู้ชายคนนั้นนะเขาไม่เลือกตัวเองนี่เขาจะทำไงอ่ะ มันก็ต้องสืบต่อ
ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ยังไปซิกกำลังอึ้งอึ้งกันอยู่
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้จบจบในช่วงของเพื่อนสาวเมาส์มอยแล้วนะคะเดี๋ยวเข้าต่อช่วงของ
โอเคตั้งสติ
ความรู้ต่อนะ
พอดีวันนี้เราเอาคลิปไปเปิดในช่องเราไงแล้วก็อีธานเห็นแบบนึกขึ้นได้ก็เลยว่าเออเดี๋ยวจะ ไปเมาส์สักหน่อยนิดนึงเกร็ดความรู้ อืม โอเคโอเคเพื่อนๆฟังนิทงนิทานเสร็จแล้วก็คลายเครียดเสร็จแล้วก็มีคำถามอะไรไหมไหมคะ <laughs> กำลังอึ้งกับคำถามเออถ้าสมมติว่าจำเลยที่หนึ่ง เมื่อวานก็ถามมาเนาะจำเลยที่สองสารภาพจำเลยที่หนึ่งไม่สารภาพก็สืบจำเลยที่ ที่สองจำเลยที่หนึ่งต่อแต่ว่าศาลก็ ยังไงนะอาจารย์อธิบายอีกทีนะอาจารย์เพราะมีอธิบายหลายรอบ
สารภาพก็แยกแยกคดีออกไปเลยครับศาลก็จะสั่งแยกคดีออกไปก็ไปพิจารณาของจำเลยที่สองไปเลย
อืม
จำเลยที่หนึ่งก็สืบต่ออืม
เพราะจำเลยที่หนึ่งเขายังไม่สารภาพอย่างเงี้ยจำเลยที่หนึ่งก็สืบต่อ อืมเอาฝากอาจารย์คำถามกะทิข้างบนด้วยอ๋อ
อืม
อ๋อคือช่วงนี้นะเขามีคำว่าขู่ขู่ขู่ใช่ไหมคะ
อืม
ขู่ขู่ขู่แล้ววันนี้เขาไปซื้อกล้องวงจรปิดแต่ว่าคำว่าขู่นี่รู้สึกเราเคยพูดไปแล้วว่าถ้าขู่แล้วมันมีประเด็นที่เรียกว่ามัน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 เรามีถ้ามีคลิปเสียงหรือแชทอะไรมามันก็ไปสามารถไปแจ้งความได้เนาะอาจารย์บันทึกประจำวันนะเนาะ
คือหนึ่งเนี่ยเราเวลาเราจะไปแจ้งความเนี่ยมัน
อืม
เราต้องดูกันคำว่าขู่นี่คืออะไรขู่เนี่ยวัตวัตถุประสงค์ของคนที่ขู่เนี่ยเขาต้องการให้คนอื่นเขากลัวถูกไหม
อืม อืม
เออถ้าขู่แล้วไม่กลัวเนี่ยก็ไม่บรรลุผลถูกไหม
อืม
ประถามประเด็นที่จะต้องถามต่อมาว่าเออเวลาเราเห็นคนขู่เนี่ยเรากลัวไหม
อืม
เรากลัวหรือเปล่าล่ะกลัวถ้ามันจะเกิดสิ่งนั้นสิ่งนี้ตามที่คำขู่หรือเปล่า คือคนปกติโดยทั่วไปเนี่ยคือเวลาเจอคำขู่เนี่ยเรามันมันฟังดูแล้วเนี่ยมันมันไม่ลื่นหูนะมันรู้สึกว่ามันเป็นภัยคุกคามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เวลาเราจะไปแจ้งความหรืออะไรเนี่ยมัน